ขณะที่วันนี้นะคะมีการจัดงานวันนักการตลาดสัญจรภาคใต้ครั้งที่ สิบห้า ค่ะที่มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ โดยปีนี้จัดขึ้นนะคะภายใต้คอนเซปต์ The Big โฟร์ ดี เปิดเปลี่ยนปรับรับโลกการตลาดยุคใหม่ค่ะ โดยวันนี้สมาคมการตลาดแห่งประเทศไทยร่วมกับคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ค่ะ ร่วมกันจัดงานวันนักการตลาดสัญจรภาคใต้ครั้งที่ สิบห้า นะคะ เพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพนักการตลาดในพื้นที่ภาคใต้ทั้งในระดับผู้ประกอบการและนักการตลาดรุ่นใหม่ โดยปีนี้รับเกียรติจากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดค่ะ ที่มาร่วมบรรยายจำนวน สี่ ท่านได้แก่ คุณบังออนสุวรรณมงคลค่ะ ผู้ก่อตั้งบริษัทนะคะ ฮัมมินเบิร์ดที่ปรึกษาด้านการวางแผนการตลาดเชิงกลยุทธ์ ซึ่งประกอบด้วยนะคะ การบรรยายในหัวข้อต่างๆ เช่น Big Data and Digital Consumer ค่ะ คุณณัชพัฒน์วงเหรียญทอง กูรูด้าน Digital Marketing รวมไปถึงคุณธันนิธิอภิชัยโชติรัตน์ ผู้ร่วมก่อตั้งและวางแผนกลยุทธ์การตลาดบริษัท Small World for Kids จำกัด หนึ่งในสิบ ซี อี โอ คนไทย ที่รับการคัดเลือกจาก Facebook ให้เป็น Alpha Tester นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการเชิญบังอาซัน เจ้าของบริษัทฮาซันอาหารทะเลตากแห้งจังหวัดสตูล และเจ้าของเพจอาหารทะเลตากแห้งจังหวัดสตูล ก็มาบรรยายในหัวข้อ เรื่องของ Big Experience and Digital Disruption จุดเริ่มต้นจุดเปลี่ยนนะคะไลฟ์อย่างไรให้ยอดขายเป็นล้าน นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการบรรยายในหัวข้อต่างๆนะคะ ซึ่งก็มีผู้เข้าร่วมรับฟังนะคะเป็นจำนวนมาก เรามีเสียงให้สัมภาษณ์ของคุณบังออนสุวรรณมงคลค่ะ ผู้ก่อตั้งบริษัทนะคะฮัมมินเบิร์ดที่ปรึกษาด้านการวางแผนการตลาดของการตลาดเชิงกลยุทธ์ด้วยไปฟังกันดูค่ะ
หลายครั้งเวลา เอส เอ็ม อี ทำอะค่ะ เราจะนึกถึงการตลาดเฉพาะที่อยู่ในร้าน หรืออยู่ในเว็บไซต์ เช่น คิดเรื่องโปรโมชั่น หรือว่าจะแต่งร้านยังไงดี มีมีเมนูใหม่อะไรบ้าง สิ่งเหล่านั้นมันเป็นแค่ณจุดขาย ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์ แต่ในความเป็นจริงสิ่งที่เราต้องคิดอะคือเส้นทางทั้งหมดของลูกค้า เช่น อย่างแรกคือลูกค้าคุณอะถูกกระตุ้นด้วยอะไรก่อนที่จะมาหาคุณ นะคะ อย่างเช่นอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นคุณต้องดูว่าคุณต้องกระตุ้นด้วยอะไร แล้วก็ข้อที่สองลูกค้าหาข้อมูลแบบไหนนะคะ ว่าลูกค้าไปหาข้อมูลยังไงบ้าง เช่นลูกค้า search ไหม ถ้าลูกค้า search คุณก็ต้องใช้พวก Google มาช่วยในการหาลูกค้าเหล่านี้ใช่ไหมคะ หรือลูกค้าไปถามผู้รู้ไหม ไปแอบดูรีวิวที่เพจไหนช่องทางไหนคุณต้องรู้ให้หมด คือเหมือนคุณต้องออกไปเจอลูกค้าก่อนที่ลูกค้าจะเข้ามาที่ร้าน เพราะถ้ารอให้ลูกค้ามาที่ร้านมันช้าในธุรกิจยุคนี้ใช่ไหมคะ สรุปก็คือเหมือนคุณต้องเข้าใจเส้นทางเดินลูกค้าทั้งหมด แล้วก็ปิดการขายให้ได้ต้องบอกงี้จริงๆอ่ะอย่ามองว่าดิจิทัลต้องเป็นเรื่องใหญ่หรือใช้เงินเสมอไป ยิ่งไม่มีเงินยิ่งต้องใช้ความคิดเยอะเนาะอ่ายกตัวอย่างอ่ะอย่างเช่นอย่างเช่นอ่ะถ้าสมมติคุณบอกว่าคุณกำลังเปิด สมมติกิจกรรมอันนึงสำหรับเด็กๆช่วงปิดเทอมอ่ะสมมติอย่างเงี้ยคุณต้องคิดว่ากลุ่มเป้าหมายคุณเป็นใครเด็กมัธยมเด็กประถมเด็กมหาลัยอ่ะหลังจากนี้คุณต้องคิดว่าคนเข้าถึงคนกลุ่มนี้ได้ยังไงเช่นอ่ะถ้ามัธยมโรงเรียนในหาดใหญ่มีกี่โรงเรียนคุณก็ต้องเข้าไปถึงจุดนั้นอย่างเงี้ยคือต้องรู้ว่าก่อนที่จะมาหาเราเราไปหาเขาได้ที่ไหนนะคะบางครั้งอ่ะมันเป็นเรื่องของออนไลน์กับออฟไลน์ผสมกันคืออย่ายึดติดแค่ออนไลน์ยึดว่าลูกค้าคุณอยู่ไหนก่อนดีกว่านะคะเรื่องเรื่องนี้พวกนี้สำคัญกว่า